ชมวิวบรรยากาศสวยๆนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้มาถ่ายให้ชมกลางวันไม่ได้มาถ่ายกลางวันหลายวัน ข้างหน้านั้นจะเป็นพระปรางค์วัดอรุณช่วงนั้น เรือเยอะนะเรือข้ามฟาก ข้ามไปข้ามมาชมพระปรางค์วัดอรุณแล้วก็วัดโพวัดโพอยู่ฝั่งขวาพระปรางค์ วัดอรุณอยู่ฝั่งซ้ายเรือข้ามฟากบรรยากาศคึกคักนะครับ ไปทางนู้นก็ตรงปากคลอง บางกอกใหญ่นั่นก็จะมีเรือ หางยาวนำนักท่องเที่ยวกันเยอะนะครับ เข้าไปเที่ยวชมธรรมชาติในคลองแล้วก็ชมแม่น้ำเจ้าพระยา ให้ชมบรรยากาศครับ น้ำขุ่นๆนะน้ำตอนนี้น้ำลงมาเนี่ยน้ำก็ เยอะเหมือนกันช่วงจังหวะน้ำขึ้น แล้วตอนนี้น้ำไหลลงแล้ว บรรยากาศดีครับมาถ่ายให้ชมกันลมเย็นสบายสบายมีเสียงลมพัด ตรงนี้เป็นท่าเรือราชินี เรือเข้าจอดตลอดเวลาครับ เนี่ยเป็นท่าเรือนะครับท่าเรือราชินี จะมีเรือนักท่องเที่ยว เรือโดยสารปกติ แล้วก็เรือข้ามฟากเรือรับจ้าง เนี่ย ชาวต่างชาติก็เยอะครับ ตรงนี้มันจะเป็นจุด ต่อระหว่างท่าเรือราชินีกับ สถานีรถไฟฟ้า MRT สนามชัยมันอยู่ใกล้ๆกันไงมันก็จะเป็นจุดที่ว่าคนเยอะ แล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่ คนมาเที่ยวกันเยอะแถวนี้มันมีวัด แถวสะพานพุทธแถว พระปรางวัดอรุณวัดโพ สนามหลวงอะไรแถวเนี้ย เรือเข้าเทียบท่าบ่อยๆบรรยากาศดีครับ ไปโน่นก็สะพานพุทธ ท้องฟ้าบรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยาวิวธรรมชาติสวยครับจุด ท่าเรือราชินีตรงนี้ที่คนมาเที่ยวชมกันเยอะนะครับแล้วก็สะพานพุทธ สองจุดเนี่ยคนมาชมวิวกันเยอะ ช่วงเย็นๆหมดแสงสีธรรมชาติก็จะมีแสงไฟระยิบระยับครับช่วงแถวแม่น้ำเจ้าพระยาย่านนี้นะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ ประมาณนี้ครับ มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวได้ แถวเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ แล้วก็จะมีที่เที่ยวแถวเนี้ยก็มาเที่ยวชมกันได้ครับ จุดชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่ เห็นวิวกรุงเทพได้เยอะพอสมควรนะครับ ในฝั่งธน ชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามได้นะครับ จะมีให้ชมเรื่อยๆนะครับ